สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเลาะชมสวนทุเรียนอำเภอน้ำยืนเฮาจ้ะ พิกัดก็อยู่บ้านย่างกลาง ตำบลย่างใหญ่ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลจ้ะพี่น้อง เป็นสวนของแม่น้องแป้งจ้ะ เจ้าของเพิ่นขออนุญาตเพิ่นแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง พาพี่น้องเฮามาเบิ่งหน่วยทุเรียนอำเภอน้ำยืนเฮา เพิ่นว่าถ่ายเลยว่าซั่น แปลงนี้ก็พื้นที่6 ไร่จ้ะพี่น้อง อายุก็ได้23 ปีแล้วจ้ะ เห็นต้นใหญ่ๆจังซี่พี่น้อง ไปเลาะเบิ่งหน่วยมันนำจ้ะ หน่วยก็สิมีหลายรุ่นอยู่พี่น้องนี่ พุ่นนะ เป็นสายเลยจ้ะ เพิ่นสิปลูกเป็นพันธุ์หมอนทองพี่น้อง หมอนทองนำแล้วก็พวงมณีนำ ไว้ถ้าผสมเกสรเพิ่นว่า ต้นใหญ่ค่ะพี่น้อง ดินก็สิเป็นสีแดงๆจ้ะพี่น้อง ดินดี ดินงาม ทุเรียนก็รสชาติดีจ้ะ ทุเรียนอำเภอน้ำยืนเฮาพี่น้อง ผลผลิตก็สิออกประมาณ ปลายเดือนมิถุนาพี่น้อง ม่วนนี่ อู้ย ต้นนี้เป็นตอนซ่อนแห้งจ้ะ ต้นนี้แต่อ่อนซ้อนแห้ง หน่วยทุเรียน แต่ว่าก็อยากต้นสูงคักหลายล่ะพี่น้อง เพราะอายุมันหลาย
ต้น23 ปีเนาะเพิ่น
แม่น อายุ23 ปีม่วนนี่ สุดยอดเลย
แต่ว่าคันเพิ่นว่าคันมันอายุหลายๆเปลือกมันสิบาง
แม่น ก็เชิญชวนพี่น้องเฮาเด้อจ้ะเด้อ มาชิมทุเรียนอำเภอน้ำยืนเฮา สวนแม่น้องแป้งจ้ะ เพิ่นก็เปิดให้เข้าชมสวนอยู่เด้อพี่น้อง เขามาซื้อมาอุดหนุนทุเรียนอำเภอน้ำยืนเฮาไปกินได้
ตัดสดเพิ่นว่า
จ้า ตัดสดนี่เพิ่นขายปีกายเด้อ ราคาปีกายพี่น้อง บ่แม่นปีนี้เด้ ปีนี้ยังบ่ทันฮู้ราคาอยู่ กะเพิ่นก็ฟังราคาตลาดนำแน่ล่ะเนาะ ปีที่แล้วเพิ่นขายตัดสดนั่นโลละ130จ้ะ ปลายเดือนมิถุนาพี่น้องยังโทรมาหาเพิ่น เดี๋ยวเอาเบอร์โทรไว้นำเด้อจ้ะเด้อ 0807960706 จ้ะ อีกเบอร์หนึ่งก็ 0934455375 พี่น้อง เบอร์แม่น้องแป้งเจ้าของสวนจ้ะ โอ้ย
ไปเห็นในคลิปเพิ่นนั่นทุเรียนจันทน์ลางหม่องก็โลละ 130
ตัดสดนี่บ่ลูก
เห็นบ่ได้ใส่
โอ้ ของช่องพี่ยุทธบ่ เพิ่นลงราคา มันก็มีหลายเกรดเด้ ทุเรียนก็ได้
แม่นอยู่
เออ เกรดแบบตกไซส์ เกรดงาม เกรดดีเลยล่ะ มันก็มีหลายอย่างนำ ก็มีหมอนทองแหน่ ชะนีแหน่ รุ่นน้อยก็หลายพี่น้อง
หลายรุ่น
เออ หลายรุ่น พุ้น ต้นทางนี้นี่อีกรุ่นหนึ่ง
จักไร่ก็ล่ะเพิ่นว่า
โอ้ 6 ไร่
6 ไร่
เออ
6 ไร่
ต้นนี้ต้นใหญ่นี่ละ 6 ไร่ มาเพิ่นสิปลูกอีกรุ่นหนึ่งอยู่ อีกรุ่นหนึ่งนั้น 6 ปีนั่น 12 ไร่ โอ้ย นี่พี่น้อง ต้นหน่วยใหญ่ก็มี หน่วยน้อยก็มี เป็นนำสภาพอากาศจ้ะ ทุเรียนจั่งมีหลายรุ่น พี่ ต้นทุนในปีนี้เพิ่นว่าพี่น้อง รุ่นใหญ่นี่ เฉพาะพื้นที่ 6 ไร่นี่ ลงทุนไป 200,000 จ้ะ ปีกายผลผลิตได้ 10 ตันแล้วอะ ขายโลละ 130 ตัดสดเด้อพี่น้อง 130 ปีนี้ก็ยังบ่ทันฮู้ราคาดอก
หน่วยนี่คืองาม
จั่งโทรมาสอบถามเอาพี่น้อง สอบถามราคานำเจ้าของสวนเพิ่นเอา รูปทรงดีเนาะ
แม่นอยู่
มันใหญ่ไปได้อีก ถ้าก้นแหลมๆ แนวนี้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พู
ห้าพู โอ้ย ลมก็แฮง หน่วยนี้ก็ใหญ่
โอ้
แต่อ่อนสอนแห้ง
นี่เด็กอันหน่วยหนึ่ง
เว้ากันเงินล้านไปเลยเนาะสำหรับสวนทุเรียนนี่
เป็นล้าน
แต่ว่าเฮ็ดยากก็สมราคาดีนั่นล่ะ เฮ็ดยาก
อ่านได้แล้วอ่านได้
ถ้าปลูก ถิ่มๆไว้ คือบักหมี่ก็บ่ได้กินแล้ว
กันตัวนี้ต้องดูแลอย่างคักเลย
อย่าไปโหนลูกอย่าไปโหนอย่าไปโหน
มันสิหัก
มันสิหักของเพิ่นได้ โอ้ยปวด
น้ำหนักหลายเด้อนี่
เบิ่งสูงๆพู้นพี่น้อง เป็นสายเลยจ้ะ กับผู้ใดสนใจสอบถามเส้นทางมาได้เด้อพี่น้องเด้อ สวนแม่น้องแป้งจ้ะ บ้านยางกลาง ตำบลยางใหญ่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลเฮา สวนนี้เพิ่นเปิดสวนจ้ะก็น่ามากินอยู่ น่ามาอุดหนุนอยู่เด้ นี่ ตัวนี้สิเป็นอีกรุ่นหนึ่ง ระบบน้ำเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นบ่อพักไว้ แต่สวนใหญ่ปานนี้ก็ต้องมีบ่อพักน้ำเนาะเต้เนาะ
แม่น
มันจั่งสิทันน้ำใช้ น้ำ
ตัวนี้จักเพิ่นสิเอาไว้เบิดบ่ดอก
ถ้าได้มาพักไว้มันก็สิ ดีนะพี่น้องโคตรสวนงาม ก็เสียไว้เบิดบ่จักนี่ หนึ่งสองสาม โอ้เขาทางงามงาม ดิ งานละเป็น10หน่วยเนาะ นี่
ต้นละบ่แม่น30 40พู้นบ่
พูนแล้วต้นใหญ่ ใบก็ยังสมบูรณ์ดีอยู่ขนาดว่าทุเรียนหลายปีแหม
แม่น
เห็นพี่เสถียรเพิ่นว่าถ้าใบสมบูรณ์ดีต้นสมบูรณ์ดีก็คือมันบ่ค่อยสลัดพี่น้อง หน่วยนี้ได้ผลผลิตเต็มที่แน่นอนว่าซั่น ต้องบำรุงดีๆอีหลีคักๆเลยล่ะจ้ะ สัตว์บ่เนาะพี่น้องมืดหรือมืดมืด เดี๋ยวสิให้เบอร์โทรอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะเด้อผู้ใดสนใจ ปลายเดือนมิถุนาเพิ่นเปิดสวน
ปลายเดือนพู้นบ่
มันก็สิเริ่มแก่รุ่นใหญ่ ก็สิทยอยไปเรื่อยๆล่ะ 0807960706จ้ะแล้วก็0934455375จ้ะ ต้นทุนทั้งเบิด200,000พี่น้องปีนี้สิได้ผลผลิตหลายปานใด ก็ท่าลุ้นนำเพิ่น เดี๋ยวฮอดยาม มันใกล้สิสุกเนาะพี่น้องเนาะมันแก่ก็จั่งสิพาพี่น้องเข้ามาอีก อยู่บ่ไกลจากบ้าน เก่าขามดอกจ้ะ บ้านยางกลางพี่น้องนี่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้ามาอัปเดต ทุเรียนตัดสด ปีนี้ยังบ่ฮู้ราคาเด้อจ้ะเด้อ ปีหน้า โอ้ ปีนี้ <laughs> ปีที่แล้วนี่เพิ่นขาย 130 จ้ะ ตัดสด อู้ ตอนสอนเนาะ พาย่างเบิ่งซื่อๆ ก็ม่วนแล้ว พี่ ม่วนบ่ว่า ม่วนบ่ได้เบิ่งทุเรียน อย่าฟ้าวแอ่วกินเด้อ มันบ่ทันสุก มันหน่วยใหญ่ซื่อๆ ได้นี่ เออ จ้ะ
เบิ่งในใต้น้ำ
เออ เป็นหมอนทองพี่น้องทั้งเบิด ขอบขอบฝั่งทางนั้นก็สิเป็น
บ้านนำ
เป็นพวงมณีนำ พอได้ไว้ผสมกัน โอ้ย สุดยอดเลย เห็นผลผลิตเพิ่นแล้วก็ชื่นใจพี่น้อง นี่จ้ะ คลิปนี้ก็พาพี่น้องเฮามาเบิ่งสวนทุเรียนจ้ะ อำเภอน้ำยืนเฮา รสชาติดี ดินแดงๆ พี่น้อง อายุ 23 ปี ถ้าอายุหลายแฮงตั้งแต่รส ตั้งแต่เปลือกบาง น่ากินพี่น้อง สวนต้นที่มันอายุหลายๆ โอ้ย เออ เบิ่งพาพี่น้องเฮาเบิ่งหน่วยทุเรียนก่อน เผื่อผู้ใดสนใจอยากมากิน มาซื้อจากสวน
อันนี้เพิ่นก็บ่ได้เปิดจองเนาะ
บ่ บ่ เพิ่น พุ้นละ เพิ่นให้เปิดเข้ามา มาซื้อเลย เดือนปลายมิถุนา
ปลายมิถุนา
จ้ะ งามแฮง เอา เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี่ เดี๋ยวสิพาไปชมสวนต่อไปจ้ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า